เดี๋ยวนี้โพสแต่การปลูกบัว โพสแต่มะเดื่อฝรั่ง โพสแต่ปลาหางนกยูงแล้วหอยอ่ะไม่ได้อัปเดตมาเป็นเดือนแล้วเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตเรื่องหอยขมยักษ์รัตนะนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ พอดีมันลื้อ นะไม่ได้มันลื้อหรอกก็คือมาดูหอยขมยักษ์รัตนะสิ่งที่แปลกประหลาดณปัจจุบันนี้ก็คือ ผ่านไปประมาณ น่าจะ2 เดือนกว่า ใช่ไหม เข้า3 เดือนหรือยัง ประมาณจะเข้า3 เดือนเนาะ16 พฤศจิกามั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอาหอยมาช่วงเดือนที่16 พฤศจิกานะครับเพื่อนๆก็ถั่วกลมๆไปประมาณ3 เดือนก็แล้วกันเนาะ3 เดือนนะครับ มันก็อยู่ไซส์ประมาณนี้นะเพื่อนๆบ่อนี้ต้องบอกว่าเป็นบ่อที่ ผมรับลูกหอยมานะครับก็คืออายุประมาณ15 วันนะเพื่อนๆก็คือตัวเล็กๆนะแล้วหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่า หอยเนี่ยมันจะออกลูกประมาณเดือนที่3เดือนที่4ใช่ไหมแต่ตัวเขาจะใหญ่ใช่ไหมของผมเนี่ยจะบอกว่า มันปะทะเรื่องของอากาศหนาวใช่ไหมตัวมันก็ใหญ่สุดมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับประมาณสักไม่ถึงเหรียญ10อ่ะเพื่อนๆบางตัวมันก็ น่าจะแตะๆ ใหญ่กว่าเหรียญ5หน่อยๆนะ แล้วเผอิญ มีคนมาเขาเรียกว่ามันลื้อหอยคันก่อนนะ มันก็เลยดูยุบยับยุบยับแล้วทีเนี้ย ผมอึ้งเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอ่ะ เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเอาให้ดูเอาตัวใหญ่ที่มันคู่กันน่าจะเป็นแม่มันออกมาด้วยคือผมจะบอกว่าผมเห็นเจ้าเต้าจิ๋วนะครับตั้งแต่ก่อนผมกลับบ้านไปแล้วนะเพื่อนๆคือเห็นไปแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยที่ถ่ายคลิปเนี่ยนี่คือเดือน ปลายเดือนมกราแล้วนะครับแต่ก่อนหน้าผมเห็นช่วงประมาณกลางเดือนนะเกือบกลางเดือนนะ นี่ก็คือ <laughs> นี่คือลูกกับแม่อายุประมาณ3 เดือนเองออกลูกแล้วอ่ะเพื่อนๆดูดิ เนี่ย คือที่ผมมั่นใจเพราะอะไรรู้ไหม หอยขมยักษ์รัตนะล็อตเนี้ยคือผมได้มา อายุ15 วันเท่ากันหมดทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของ กระบะปูนนี้นะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ก็คือมันเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดอันนู้นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่า ตอนนั้นเรานับดูได้กี่ตัวนะ
6 ตัว
6 ตัวใช่ไหม
เต้าจิ๋วเท่าที่เห็นนะ
ประมาณกลางเดือนมกราเพื่อนๆกลางเดือนมกราเนี่ยคือผมนับแล้วได้6
จักรจี
ตัวแล้วมีใหม่ไหม
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นใช่ไหม ประมาณ6 ตัวออกลูกแล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่า ผมว่าหนึ่งนะมันอยู่กับปัจจัยด้วยแหละเพื่อนๆก็คือจริงๆแล้วช่วงนี้มันอากาศหนาวใช่ไหม จริงๆหอยมันน่าจะจำศีลถ้า หอยเนี่ย มีพื้นดินพื้นทรายผมว่าเขาก็จะซุกตัวลงเนาะแต่ว่าที่ผมมันไม่มีไงแล้วก็ผมเลี้ยงเป็นระบบน้ำใสอะเพื่อนๆเปิด ออกซิเจนตลอดคือสังเกตได้ว่าตัวหอยเนี่ยช่วงเดือนแรกเกือบ2 เดือนอ่ะ หอยเขา โตค่อนข้างเร็วเพราะว่าผม ให้หัวอาหารเนาะ กระบะนี้ให้หัวอาหารหัวอาหารก็คือเป็นหัวอาหารผสมจากมนสิริฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นอาหารกุ้งนะใช้2แบบแล้วก็มันก็จะมีพวกเนี่ยพวกสาหร่ายนะที่ผมเอามาใส่แล้วก็เป็นพวก แหน ก็จะมีกินบ้างนะก็คือ มันโตเท่ากันไหมก็จะบอกว่ามันไม่โตเท่ากันนะเพื่อนๆตัวเล็กมันก็ยังมีอยู่นะครับ เนี่ยตัวที่แบบเล็กหน่อยเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ คือถ้าลองสังเกตดู ผมว่ามันก็จะคล้ายๆกรณีพวกหัวคอกปลายคอกเพราะถ้าที่ได้มาเนี่ยคือมันเป็นแบบล็อตรุ่นเดียวกันไงเหมือนกับว่าเขาออกมาพร้อมกันนะฮะ นู่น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 อุ้ยแสงไฟ ถ้าผมซูมนะนี่เขา <laughs> แต่จริงๆก่อนหน้าน่ะเดี๋ยวนะอึ๊บอึ๊บโอเค เฮ้ยมันตรงอ่ะเนี่ยนะเราให้ดู ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมตัวจี๊ดหนึ่ง
มีลม
คือเขาออกลูกมาแต่ว่ามันตัวจี๊ดเดียว <laughs> นี่ตัวหนึ่งนี่ ตัวจี๊ดเดียว เห็นแล้วครับผมมีตัวไหนอีกไหมโอ้อันนั้นหอยคันนั่นน่ะ
ใหญ่ ใหญ่กว่าหอยคันนี่นี่นี่
ตัวแล้วหอยคันอันนั้นหอยคันมันอ่ะ
นี่นี่นี่
ไหม
นี่เต้าจิ๋วอะ
โอ้ยตาดีมีเต้าจิ๋วเนี่ย
อันนี้หอยคันนี่หอยคันใหญ่กว่าอีกอะ
<laughs> คือไอ้นู้นว่านู่นนู่นนู่นตรงนู้นใช่มั้ยน่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่
หอยคันปะนั่นก็หอยคัน
หอยคัน
มา คลิปนี้ก็จะมา อัปเดตประมาณนี้นะเพื่อนๆก็คือ ผมว่าน่าจะอัปเดตคือเร็วโตเร็วที่สุดแล้วเพราะว่า ถ้านับวันจริงๆก็ประมาณวันที่16พฤศจิกา ไปเอามา16พฤศจิกา16ธันวาก็1เดือน16มกราก็1 เดือนครึ่ง
สอง
ถูกไหมเอ้ย ถูกไหม นับยังไงวะ16กันนับ1วันที่ 16
16 ธันวา 1เดือน16มกรา2เดือน
2เดือนเท่ากับว่า2เดือนเองแล้วก็เขาออกมาอยู่ที่ฟาร์ม15วันก็2เดือนครึ่งอ่ะเพื่อนๆสรุปคือ ตอนนี้นะ2เดือนครึ่งเนี่ยถ้าผมนับไม่ผิดนะ
มีตัวหนึ่ง
ไหนนะดูเขาเคลียร์อีกตัวหนึ่ง
จิ๊ดจิ๊ด อันนี้จิ๊ดจัดเลยอะ อันนี้จิ๊ดจัดอะ เห็นไหมมองเห็นไหม
เห็น
อุ๊ย
ตัวนี้หนึ่ง
ปลานี่โอ้โหโอ้ยอย่าพึ่ง
โอ้ อย่าไปกดนะปลาก็จะกินแล้วมั้งเนี่ย
เขาไม่ได้โกดเนี่ยดูดิวันนี้จิ๊ดจัดเลย โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันจิ๊ดจัดอะตัวเนี้ยมันเพิ่งออกปะวะ
มันเพิ่งออกเมื่อกี้โดนอะไรเนาะเนี่ย
ปลาก็เยอะ
อ่ะ สรุป ประมาณ2 เดือนครึ่ง2 เดือนครึ่งเพื่อนๆ2 เดือนครึ่งมันออกลูกแล้วอ่ะแล้วก็เพื่อนๆก็ดูสิคือตัวเขาเล็ก ตัวเขาเล็กๆเองนะถ้าเปรียบเทียบปกติ คือถ้าเปรียบเทียบใช่ไหมอันเนี้ย คือไซส์นี้ นี่คือที่เขาอายุประมาณปีหนึ่งนะเพื่อนๆนะก็จะไซส์นี้ใช่ไหมแต่ว่า ของเรามันไซส์กระจิ๋วเดียวเอง นิดเดียวเองนะดูสิก็คือประมาณเหรียญ5นะครับเพื่อนๆประมาณเหรียญ5บางตัวก็ยังเล็กกว่าก็มีนะ เนี่ย เนาะที่ผมอัปเดตไปนะก็คืออันนี้เป็นล็อต อีกล็อตหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ใช่ล็อตตอนแรกที่ผมทำคลิปเริ่มแรกเลยอันนั้นคือไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายล็อตล่าสุดที่ได้มาอาหารผมให้หัวอาหารนะครับเป็นเหมือนเขาผสมเองนะครับของมนสิริฟาร์มน่าจะเป็นจำพวกรำแล้วก็หัวอาหารแล้วก็บดนะบดให้ละเอียดแล้วก็ผสมกันนะเพื่อนๆสองอย่างที่ผมให้แล้วก็อาหารกุ้งนะก็จะประมาณนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าหน้าหนาวที่ผ่านมาตายไหมก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับเนี่ยตัวใหญ่น่าจะเป็นล็อตแรกของผมนะเพื่อนๆนะเนี่ย เนี่ย ตัวใหญ่ แห้งแล้วน่าจะไม่รอดแล้วตายแล้วล่ะ ก็เท่าๆกับ อันนี้แหละครับเนี่ยเท่าๆกัน เห็นไหม น่าจะย่อยแล้วมั้งแล้วก็มีพวกตัวเล็กๆอีกก็ตายไปประมาณ 6-7 ตัวมั้งเพื่อนๆ 6-7 ตัวนะถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะฮะ เนี่ย ก็อยู่จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตอนกลางวันนะ น้องเขาจะชอบนอนหงายท้องแบบนี้นะเพื่อนๆ คือบางทีอะผมมาตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนเดินมาดูเขาตอนกลางวันอะแบบ นอนอ้าปากกันแบบเกือบทุกตัวเลยตอนแรกผมก็นึกว่าน้ำเขาน็อกอากาศเย็นใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คืออากาศมันหนาวมาก หนาว เย็นอะทั้งอากาศเย็น หนาวลมพัด แล้ว พวกน้องๆเขาเนี่ยก็นอนอ้าปากหงายท้องพะงาบพะงาบแต่เวลาตอนคืนเนี่ยพอมาดูแล้วใช่ไหม เขาก็คว่ำปกตินะครับเราก็ให้อาหารเขาก็มากินปกติแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่เฮ้ยเห็นตรงนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งเอามาวางหรือว่าอะไร
หมกเพิ่งเอามาวาง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย นึกว่าตัวใหม่ดูดิแล้วน้องเขาก็อ้าปาก กระจ้อย แล้วก็ปลาหางนกยูงผมก็คือจะบอกว่ามันเยอะเกินไปนะเพื่อนๆนะถ้าใครเลี้ยงจะบอกว่า พยายามเอาตัวผู้มาลงนะครับอย่าเอาผู้กับเมียมาลงนะครับถ้าเอาผู้มากับตัวผู้กับตัวเมียมาลงก็จะเป็นเหมือนผมเนี่ยคือแบบ เยอะมาก
เออ
นู่นๆเยอะมากแต่ของผมเนี่ยคือจะบอกว่าผมเอาเป็นปลาหางนกยูงพันธุ์ไงก็คือเป็นหูช้าง red tail อ่ะเพื่อนๆนะก็คือเป็นสายพันธุ์เอามาเลี้ยงเพราะว่าเราเลี้ยงแบบโซนน้ำใสนะก็กะว่าให้มันแบบสวยงามสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ ขายได้อะไรอย่างเงี้ยขายเล็กๆน้อยๆได้ ดูครับเป็นแบบเป็นเรือดำน้ำเลยตัวเมียเขาใหญ่แล้วเพื่อนดูดิ ใหญ่มากแต่พ่อพันธุ์ผม เขาเรียกว่าอะไรกลับดาวน้องไปแล้ว ก็ทิ้งทายาทเขาไว้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วทายาท
นี่
นะนี่ไงทายาท แต่หูเขายังไม่ค่อยยาวเพื่อนๆนี่ทายาทเขา แต่พ่อเขาสองตัวครับ คือติดสาหร่ายตาย ทั้งนั้นในล็อตนี้นะฮะ อันนี้น้ำที่ น้ำใส คือที่ผมบอกว่าเลี้ยงระบบน้ำใสเนี่ยจะบอกว่าเลี้ยงด้วยการสร้างบ้านจุลินทรีย์นะหาย้อนกลับไปดูคลิปได้นะเพื่อนๆถ้าเราทำบ้านจุลินทรีย์แล้วเนี่ยน้ำเนี่ยอันนี้เป็นเดือนแล้วนะไม่ได้เปลี่ยนนะแบบไม่ได้เปลี่ยนแบบถ่ายทั้งหมดนะเขาก็ยังใสอยู่แต่ว่าถ้าเป็นอีกอันนึงที่ผม เพิ่งถ่ายไป2วันแล้วอันนี้2วันแล้วนะครับ คืออันนี้คือน้ำจริงๆเขาก็ใสอยู่นะแต่ว่าที่มันดูขุ่นๆมัวๆเนี่ยเพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็คือ ผมใส่ แร่ธาตุ ลงไปนะครับมันก็จะเลยดูขุ่นๆแต่ว่ามันจะไม่ทรงแบบว่าใสติ้งเหมือนอันนี้ อันนี้ก็ นี่แหละเขาเรียกว่าสร้างบ้านให้จุลินทรีย์เราจะ ช่วยให้น้ำเนี่ย มันใสมากขึ้นแล้วก็มีออกซิเจนแล้วก็หอยก็แข็งแรงจะบอกว่าหอยเนี่ยคือเขา แทบไม่เป็นอะไรเลยนะกระบะเนี้ยคือหอยตายประมาณ 2-3 ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่ช่วงที่เอามาตอนเล็กๆอ่ะแล้วย้ายลงกระบะนี้ใหม่ๆอ่ะนั่นแหละที่เขาเสีย แต่ตั้งแต่นั้นมานะครับก็คือกระบะเนี้ย ไม่เคยตายเลยนะกระบะนี้ไม่เคยตายเลย อันนี้คือเหมือนกับว่าผมจะได้เป็นสูตรสำเร็จแล้วว่ากระบะขนาดเนี้ย ผมจะทำบ้านจุลินทรีย์โดยการใส่ หนึ่งก็คือถ่านนะถ่านนี่ถ้าเป็นถ่านไม้บ้านปกตินี่คือแช่น้ำสักวัน2วันก็ได้ แต่ถ้าไปซื้อถ่านนะครับ ที่เป็น ไม้พะเลตนะ ตามร้าน 20 บาททั่วไปอ่ะอันนั้นน่ะ ต้องแช่สัก 3-7 วันนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะ เพื่อเอาสารเคมีออกไปนะเพื่อนๆ แล้วก็ผมใช้ถ่านใช้หินภูเขาไฟนะ ก็ใส่ให้เต็มเลย โดย ประมาณนี้ เนี่ยฮะ กระบะ220 ลิตรอ่ะ ผมใช้ประมาณเท่านี้เพื่อนๆเนี่ย ประมาณเท่านี้ เห็นไหมมันจะไซส์ขนาดประมาณนี้ก็คือเหมือนเป็นสูตรสำเร็จแหละ ถ้าเราใช้ประมาณนี้แล้วอ่ะก็คือน้ำมันจะใสเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนที่เหลือทั้งหมดให้โดยใช้ บ้านจุลินทรีย์ตรงเนี้ยนะฮะก็คือเท่านี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยน้ำมันจะใสเหมือนอีกบ่อหนึ่งไหม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอามาแชร์นะก็คือประมาณหอยประมาณ ของผมว่ามัน2 เดือนครึ่งเท่าที่ผมนับนะหรือว่าประมาณ3 เดือนก็ ประมาณนี้เพื่อนๆนะยังไงคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ดูได้ดีนะได้ทายาทมานี่หูช้างเลเทล ไปละ